三刀流奥義。一大三千大千世界。
ยับเยิน ไอ้ซาตามโลกธาตุไปดิ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush อีกครั้งนะครับผมนะก็นะครับคลิปนี้นะครับแน่นอนมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมก็คือจะเป็น doflamingo กับชูก้านั่นเองนะครับผมนะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ตัวละครเขาโหดหรือเปล่านะครับผมนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวละครสำหรับ doflamingo กันนะครับผม นี่นะครับผมยังไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะครับเพราะยังไม่มีตัวละครนี้นะครับ <laughs> นะครับผม ก็มาดูนิดนึงนะครับผมที่รู้สึกว่าแก้ทางอาคาได้แน่นอนนะครับผม อันดับแรกนะครับผม critical เพิ่ม300นะครับผมเปอร์เซ็นต์เลยนะ20 วิ เมื่อพวกเดียวกันถูกโจมตี KO นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเด้งเลือดกันตายด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับผมนะร่างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผมย่น cooldown skill 2นะครับผมย่น cooldown skill 1 30% นะครับผมเมื่อโดน KO ถือว่าเมื่อ KO ศัตรูขออภัยนะครับผมนะ KO ศัตรูก็ย่น cooldown ถึง 30% เลยนะแล้ว skill 1คือแม่งโคตรเถื่อนนะยกเลิกฐานะผิดปกติที่ได้รับและทำให้ฐานะผิดปกติที่ได้รับของจากศัตรูไร้ผล เฮ้ย และเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติ 100% เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50 อันนี้คือถ้าเราเวล 80 นะครับผม passive นี้จะโกงมากๆเลยนะโหมันเถื่อนจริงๆนะครับสำหรับ doflamingo นะครับแบบร่างหนุ่มนะมันเก่งกว่าร่างนู้นอีกนะ <laughs> เก่งกว่าเยอะเลยนะครับผมนี่มีปืนด้วย <laughs> โดฟาแม่งใช้ปืนเหรอ ชูก้านะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะผมแปลกใจอะไรบางอย่างนะครับผมนะโอเคนะครับผมโอเคเฮ้ยชูก้าเลือดมันเยอะจังวะ โอ้โหเลือดมัน10,000เลยนะครับผมนะอ๋อนี่ก็คือเป็น boost 3นะครับผม <coughs> โอ้ boost แล้วเลือด10,000นะถือว่าเป็นตัวละครที่เลือดเยอะนะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเลือด10,000เนี่ย นะครับผมนะ มาดูนะครับผมทำให้อยู่ในฐานะของเล่น 5% เมื่อโดนศัตรูโจมตีเฮ้ย จริงเหรอเฮ้ยเป็นสายโล่โคตรเถื่อนฟื้นฟูพลังชีวิต 15% แค่1ครั้งนะครับผม โอ้โหมีเด้งเลือดด้วยนะครับผมแล้วก็โอ้โหมีหลายอย่างความเสียหายได้รับลดลงนะครับพลังป้องกัน 30% นะครับผม20 วิ เมื่อโดนศัตรูซัดปิวนะครับผมก็คือโดนศัตรูซัดอันนี้จะคล้ายๆกับตันคิดแต่ว่าเราจะ buff พลังป้องกันด้วยนะครับผมนะ20 วิเลยนะย่น cooldown skill 1 30เมื่อทำให้ศัตรูอยู่ในทางเล่นนั่นเองนะครับโอ้โหเถื่อนมากเถื่อนจริงๆนะครับผมมี skill นั่นเองนะครับผมมันก็สามารถที่จะฟื้นฟู ย่น cooldown ไปนะครับผมโอ้ ซึ่งแน่นอนนะครับผมพี่มีทั้งหมด180เพชรนะครับขอได้1ตัวนะขอได้1ตัวในนี้นะจะเป็นไปได้ไหม GM จะเป็นไปได้ไหม นะครับผมจะเป็นไปได้ไหมครับ ขอแล้วกันนะ GM ขอผมเปิดได้3ครั้งเองนะครับผมไปดูครั้งแรกราวหนึ่งอ้อดูอัตรา rate drop กันหน่อยนะจ๊ะขอได้โดฟาป่ะโดฟานะครับผมไม่ก็ชูก้าก็ได้นะครับ 1% โอ้โห เอาวะยังดีกว่า EX นะครับผมนะ EX คือมัน 0.2 นะครับผมแต่ตัวนี้มาค่า EX แน่นอนนะครับผมหรือค่าใครนู้นะ นะครับค่อนข้างเถื่อนกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคไปชมกันเลยดีกว่านะครับว่า ID หลักพี่จะได้ไหมนะครับผมนะสำหรับราวแรกนะครับผมนะ multi แรกเปิดมามีตี้นะครับผมจัดไปนะจ๊ะโอเคนะครับผม ธงทอง X Drake ไปนะครับผมธงดำกากนะครับผมนะธงดำ32 GR หรือเปล่า14ไปนะครับผมข้ามไปเลยง่อยนะ โอ้โหสุดยอด เพชรน้อยนะครับผมนะเสี่ยงมากๆนะครับผมไปต่อนะจ๊ะ เปิดมานะครับผมกล่องทองจัดไปครับผมกล่องดำว่ะเพื่อน กล่องดำว่ะเพื่อนธงดำมาก ยาซบมาทำเพื่อ โอ้โหยาซบนะครับผมนะ ปึ๊บโอเคนะครับผมเรากดยกเลิกไปก่อนทึบ1 2 3นะครับผมแล้วก็1 2 3ไปครับผมนะ กล่องทองธงทองไม่มีตัวตี้มากล่องดำอย่างเกลือพี่ อย่างเกลือ โอ้โหเกลือมากครับ เกลือมาก เฮ้ย เกลือจังวะ เย็ดเป็ดโอ้โหไม่ การันตี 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 โอ้โหอันนี้เสี่ยงนะครับผมนะเสี่ยงมากนะครับผมที่เราจะเปิดนะครับผม เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่ง 30% เป็นไปได้ไหมเนี่ย
Nope.
เฮ้ย โอ้ตัวฟัน โอ้ยไอเวรเอ้ยโคตร มันจะบ้าเหรอวะเฮ้ย มันคุ้มไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ดู what the fuck นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย ผมทำอะไรไปครับเพื่อนๆ ผมทำอะไรลงไป ไอ้เฮ้ยจำไว้นะไอ้โดฟาไอ้ทุเรศ ไอ้ทุเรศ นะ โอ้โหเป็นแบบเถื่อนจริงๆนะครับผมนะ คือมันแบบใจคอไม่ดีแล้วนะเนี่ยไม่ออกนี่คือแบบ bye bye เลยนะครับผมนะบันไดบันได เฮ้ยคุณยิด โอ้ แทบตาย แทบตายน้องแทบตายนะโอเค ขออีก50เพชรโดฟา ออกให้พี่หน่อย ออกให้พี่หน่อยโดฟา โอ้กล่องดำเพื่อน กล่องดำโอ้ กล่อง fucking ดำ32 GR โอ้โห27ว่ะ โคตรยากเลยนะผมนะตึงมากๆนะภูดำโอ้ ชูก้าไป ชูก้าไปผมว่าชูก้ามาว่ะผมว่าชูก้ามาว่ะเอาจริงชูก้ามา ชูก้า ชูก้า สายหมัด doflamingo มาดิ50ได้โคล่างดีวะ โอ้โหสุด สุดจริงๆฮะ สุดจริงๆครับ โอ้โหมันสุดจริงๆนะครับสำหรับโดฟานะครับผมเดี๋ยวพี่จะหาทางรีวิวมันนะครับผมนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับน่าจะ โหดๆอยู่นะครับผมนะ ยังไงพี่ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะน้องๆพี่เครียดจังเลยนะครับผมแต่ได้โดฟามาก็พอถือว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะจริงๆนะไม่ค่อยคุ้มนะครับผมแต่ก็ เอาเถอะนะครับผมฝากติดตามกันด้วยสำหรับแนว Artornative สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนไปพักใจก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
よう侍。カムサリ。